สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาน้องอีคิวน้องอีคิวก็เป็นเด็กมีเส้น เป็นเด็กมีเส้น บอกพ่อแม่ถือมาแล้วค่ะท่านผู้ชม งวดนี้คุณยายแม่พยอม ถามเลขน้องอีคิว น้องอีคิวก็เขียนให้ สามโตสองโตค่ะท่านผู้ชม สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไป ฟังกับคุณแม่พยอมพร้อมๆกันค่ะ ว่าน้องอีคิวเขียนเลขให้เลขเด็ดตัวใดค่ะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมกับคุณแม่พยอม เลขน้องอีคิวพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดี
ค่ะคุณแม่พยอมสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีลูกจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีลูก
มาย่ำยามถามข่าวคุณแม่พยอมคือเก่าครับ <laughs> คุณแม่พยอมเป็นยังไงเนาะอันฝันดีอยู่บ่ครับงวดนี้เป็นจังไดเนาะ
เจริญเจริญลูก จ้า จ้าลูก โอ้อัน เรื่องฝันน่ะมันก็ฝันแต่พูดล่ะลูกอันงวดนี้บ่ทันได้ฝันอันมื้อ
ครับ
สองสามมื้อบ่ฝันฝันแต่งวดก่อนที่ลูกมาหาเลยล่ะ
ครับ ครับ
แต่พูดล่ะ บัดนี้อัน ของเช้านี่แม่ออกมาหลานน้อยนั่น มัน ก็ออกมานี่ล่ะออกมาเล่นข้างนอกนี่ล่ะมันอยู่ในห้องมันก็ย่างออกมานะ
ครับ
แม่ก็เลยถามว่าอั่นอีคิวว่าซั่นชื่อหลานนั่นล่ะชื่ออีคิว
คือน้องอีคิวบ่
น้องอีคิว
ครับผม
น้องอีคิวว่านี่ ไปนอนบ้านพ่อน่ะฝันเลขบ่ว่าซั่น
ครับ
บัดนี้อั่นมีเลขบ่เขียนให้ยายแหน่มันสิออกบ่มันก็เลยว่าเอาอัน สมุดมาติล่ะเอากระดาษมาอันกับอันดินสอเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะเอามาเบิ่งอันสิเขียนให้เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
นี่ล่ะเพิ่นก็อัน เขียนให้แม่น่ะนะลูก
โอ้จกกระเป๋ามาแล้วครับท่านผู้ชม
เขียนเออนี่เพิ่นเขียนให้แม่นี่แหมเลขเพิ่นล่ะเพิ่นเขียน
โอ้ใส่
เออนี่เพิ่นเขียนอันให้แม่บางเช้านี่
เดี๋ยวนะ อันนี้ลายมือน้องเองเลยบ่ครับ
ลายมือเพิ่นเองเพิ่นเขียนเองเลยบางเช้านี่
เป็นตัวไหนครับเว้าได้อยู่บ่คุณแม่เว้าได้อยู่เนาะ
เว้าได้อยู่ ดอกลูกมัน276แม่ลูก
276เลขสองตัวเหรอครับคุณแม่
เลขสองตัวเพิ่นเขียนให้10
10เนาะ
จ้ะเพิ่นเขียนให้แม่ อันบ่ได้ถามเพิ่นใดเพิ่นก็เขียนเองเพิ่นเรื่องว่าตัวใดตัวใดก็บ่ได้ถาม
ครับ
บอกแต่ว่าอัน มีเลขบ่เขียนเขียนเบิ่งว่าซั่นบอกว่าเขียนเองเลยเด้อว่าซั่น้
โอ ครับครับ
แม่ว่าจังซี่เพิ่นก็เขียนเองเพิ่น
ครับ
นั่นล่ะก็เลยถามเพิ่นว่าออกบ่ออกเพิ่นว่าจั่งซี้ออกอยู่เพิ่น้ว่าออกแน่นอนเพิ่นว่า
โอ ครับน้องอี
มันว่าแค่นี้มันก็ เพิ่นว่าแค่นี้เพิ่นก็เซาเว้านั่นน่ะ
โอ้ครับครับ
เพิ่นก็เข้าห้องเพิ่น
เข้าห้องเลย
นี่ล่ะ
<chuckles>
เข้าห้องอันนี้เลขเพิ่น
เออ
แม่ก็นี่ล่ะแม่ก็ มีเท่านี้ล่ะเพิ่นเอาให้นั่นเจ้า
มีเท่านี้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้าก็เลขแม่ก็เลขแม่ตั้งแต่เดี๋ยวก่อนนั่นล่ะเลขที่แม่ฝันนั่นล่ะ16นั่นล่ะ
แม่ฝันเห็นคนตายเลยเนาะ
ฝันเห็นคนตายสองคนนั่นล่ะ
คนตายสองคนเนาะ
ว่า ว่า466
แม่
466
แม่มั่นใจว่าเลขเป๋าเนาะ
ว่าแม่ว่ามันสิเป็นเลขเบิ้ลน่ะนะ
ก็ซื้อขึ้น77ไว้นำเด้อคุณแม่
จ้ะแม่
ซื้อขึ้นซื้อลง
อยู่แม่ก็ว่าอันสองคนมันตายเฮี้ยงกันเนาะ
<laughs> ครับ
หรือมันจะเป็น00บ่หรือ 44 เออ 22 00 44 บ่ก็ว่า
00ก็คืออยู่ ครับ
แต่ว่าบัดนี้พัด มาเบิ่งในตำราฝันเพิ่นว่า16นั่นนะแม่ก็
16
แม่ก็มั่นใจว่าสิเป็น16คือว่าบ่
ครับ อันคุณแม่พะยอมครับ น้องอีคิวน้องอีคิวนี่เพิ่นอายุจักปีครับ
ว่าจังใด อ๋อเพิ่นเข้าโรงเรียนป.1นะลูกป.1มันจักปี
อยู่ป.1
จ้ะ
โอ้จังหวะเด้อผมก็บ่ฮู้คือกัน
ป .1
ครับก็อยู่ป.1เนาะยังไร้เลียงสาเนาะครับ
อยู่ป ยังไร้เดียงสาอยู่ป .1
อืมเพิ่นอยู่ไสครับตอนนี้เพิ่นอยู่ไส
ตอนนี้ก็คือสิอยู่ทั้งในห้องพุ่นละเล่น iPad iPad อยู่ทั้งในพุ่นล่ะคือ
<laughs> เล่นกงเล่นเกมเนาะ
บ่อันนี้ดอกเป็นคนขี้อายน่ะนะลูกเออเป็นคนขี้อายบ่กล้าแสดงออกดอก
โอ้ ครับ
แต่ว่าเว้ากับยายนี่เว้าเป็นโพดเว้าดีโพดเว้าเป็น
อืม ครับ
แต่ว่าเป็นคนขี้อาย
ครับ
คนนิสัยตุ้งติ้งแน่ละล่ะ
ครับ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 
ตอนมันนั่นล่ะก็คือสิเป็นนั่นล่ะ
โอ้
กระเทยค่ะนั่นล่ะคือ
<laughs> อะ <laughs>
เพราะว่ามันย่างจีบไม้จีบมือ
เอาบ่เป็นหยังครับ โอ้ยเพิ่นเขียนตัวเลขให้สามตัวใส่ยกขึ้นเบิ่งคุณแม่พะยอม
จ้า เออ นั่นล่ะ นี่ๆเพิ่นเขียนให้ลายมือเพิ่นเขียนเองเลยลูกเช้านี่
อื ม
เพิ่นก็เลยเขียน
276 276กับ10เนาะคุณแม่เนาะ
จ้าเพิ่นเขียนให้
อัน ของคุณแม่ก็คือฝันเห็นคนตายก็คือ16เนาะเบิ่งใน
จ้า แม่
ทำนายฝันบ่คุณแม่ตัวนี้
ตัวนี้แม่เบิ่งในทำนายฝันมันสิมี ไอ้466 616นำ616 ก็มี
อืม ครับ
ในทำนายฝันสามตัวมันสิมีจังซี้
โอ้ครับครับ
ที่แม่เบิ่งในทำนายฝัน
ครับ แต่น้อง น้องอิกคิวนี่เพิ่นเคยเขียนเลขให้จักเทื่อบ่คุณแม่
บ่เคยเขียน แต่เพิ่นก็เคยบอกแม่เพิ่นแต่ว่าแม่เพิ่นก็เคยถูกนำอยู่
แม่เคยถูกนำอยู่
แต่หลายๆแม่แต่หลายงวดแล้วล่ะแต่แม่เพิ่นถูกนำ
โอ้ ครับครับ
คือบางหันหยุดยาวเพิ่นก็เลยไป อยู่บ้านพ่อไปเที่ยวบ้านพ่อ
ครับ
ก็เลยอยู่นำพ่อ4-5มื้อแม่ก็เลยถามเพิ่นมื้อเช้าก็เลยถามเล่นๆนั่นล่ะบ่ได้คิดว่าเพิ่นสิเขียนให้
ครับ ครับ
พอดีเพิ่นก็เลยเขียนให้นั่นล่ะ
ครับ ก็จะเขียนเอามาแต่ไสก็บ่รู้เรื่องคือกัน
นั่นล่ะ บ่รู้เลยบ่เพิ่นเป็นคนเขียนให้เองเลยเพิ่นก็ได้เอาให้ก็ถามเพิ่นแต่ว่ามันจะออกบ่ล่ะน้องอิกคิวออกเพิ่นว่าจั่งซี้
<laughs> โอ้ครับ โอ้ครับครับครับเอา
นั่นล่ะก็มีแค่นั้นล่ะ
ครับ
เพิ่นเขียน
ก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า แม่น
มาถ้าออกมาตัวนี้ก็ได้เด้เด็กน้อยบริสุทธิ์อาจสิมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีเจ้าที่เจ้าทาง
แม่น จ้ะ
ต่างๆเทวดาคุ้มครองจับมือเขียน
จ้ะ
ดลบันดาลจิตใจให้น้องเขียนตัวเลขให้คุณแม่พยอม ให้มีโชค
จ้ะ
ให้ FC ทุกคนมีโชคก็ได้เนาะครับเนาะขนาด10ก็ยังออกมาแล้วครับท่านผู้ชม 10ก็
แม่น
บ่เคยออกในรอบจักปีล่ะ จนลืมข้าว
ปีนี้ออกอยู่ดอก
ปีนี้ออกมาแล้วเทื่อนึงแต่ก่อนนี่โอ้ยเป็น20-30ปีก็บ่เคยมีเนาะ
จ้ะ
คุมื้อนี้เลขออกมาแปลกๆครับ
ก็ จะออกมาก็ ของบ่ฮู้เนาะ
ครับ
ออกมา
อุ้ยอาจสิมาตำตึงอัน276นี่ก็ได้เนาะแม่พยอมเนาะ
คือว่า จ้ะอาจจะแม่น
ครับผม
สมพรปากนี่ลูกเอ้ยมันออกกันคือ้เพิ่นเขียนให้แน่ก็ไคว่าซั่นดอก
โอ้ ครับโอ ครับ คุณแม่พยอมอันหลังจากฝันเห็นคนตายแล้วก็บ่ฝันหยังจักเทื่อเลย
จ้ะลูก บ่ทันฝันเห็นเด้อลูกฝันก็มันคือจำบ่ได้นั่นน่ะ
อืม ครับครับครับ
คันฝันก็ คือจำได้นั่นล่ะที่เว้าให้ฟัง
ครับ
จ้ะ
ครับโอ้ โอ้เสียงรถเสียงรถครับท่านผู้ชมหนทาง หนทางเนาะครับเนาะ
จ้ะบ้านแม่มันติดหนทาง
ก็ขอโทษขออภัย ครับผมบ้านติดถนนหนทางครับ
จ้ะ
ค่ะทองมีสามดาวก็ขอบคุณคุณแม่พยอมหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก FC น้องอีคิวเพิ่นเขียนตัวเลขให้คุณแม่พยอมเมื่อคืนนี่บ่คะ
จ้ะโอ้ยบ่เช้าบ่เช้า
โอ้เขียนให้วังเช้านี่
จ้ะ จ้ะเช้าแต่เช้าเด้อ
ค่ะ โอ้เขียนให้ตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ค่ะทองมีสามดาวก็ขอบคุณคุณแม่พยอมหลายๆค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่พยอมขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลข ของน้องอิกคิวใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของบ่าวเป๋ ก็จดตัวเลขใส่สมุด ไว้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่าวเป๋ เพิ่นก็ฝันเห็นคุณยายเสียคุณยายเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ค่ะ แต่ว่าฝันเห็นว่าคุณยายนั่นเสียชีวิตแล้ว เอาไปเผาหม่องเผาของคุณตาหม่องเผาศพคุณตา บ่าวเป๋ก็ว่าเลขสิออกพ.ศ.เกิดของคุณยายพ.ศ.เกิดของคุณยายนั่นก็482 482คุณยายนี่อายุ83ปีย่างเข้า84ทองมีสามดาวเดี๋ยวมาติดตามบ่าวเป๋รอบแรกนี่บ่าวเป๋สิเห็นงู งูเข้าบ้าน งูเข้าบ้าน บ้านเลขที่ของบ่าวเป๋ก็124 124แล้วตกแลงมาบ่าวเป๋ก็ฝันเห็นผู้หญิง เอาไส้กรอกมาให้4ไม้ราคา20 บาทก็420 420 แต่ว่าบ่าวเป๋ว่าให้เน้นๆ24กับ83ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่1สิงหาคมพศ2565ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมั่นๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ